เทสเครื่องบดหมู tk-12 ของคุณประจวบชวีนวลนะครับผมนี่เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งนะครับ มีรังผึ้งแถมให้2อีกนะครับผม2ขนาด6มิลกับ10มิลนะครับแล้วก็ใบมีดอีก1ใบนะครับแล้วก็มีติดกับเครื่องด้วยนะครับอยู่ในนี้อีก1ขนาดนะครับผมก็ ใบมีดแบบนี้อีก1ใบนะครับติดอยู่ในนี้นะครับ ส่วนวิธีการประกอบนะครับผมวิธีการถอดล้างก็ถอดนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมุนเอานี้ออกก่อนนะครับผมต้องหมุนนี้ออกก่อน นี่นะครับ อีก2ขนาดนะครับอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็ดึงออกได้เลยครับแค่นี้ครับผมถอดล้างเลยนะครับส่วนประกอบก็ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราต้องใส่นี้เข้าไปครับ เอียงมาหน่อยนะครับผมเราก็หมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับ ร้อยครับแล้วก็ใส่อย่างนี้เข้าไปครับแล้วก็ใบมีด ก็รังผึ้งนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็หมุนหาล็อกมันก่อนครับมันจะมีล็อกนี่ครับเข้าล็อกแล้ว เราก็ใส่นี้ให้ตรงล็อกนะครับแค่นี้นะครับ ก็ใส่หัวเข้าไป แค่นี้นะครับผม โอเคครับผม แค่นี้ครับ เรามาลองเทสเครื่องดูครับ อันนี้เดินหน้าได้ครับผมเดินหน้าถอยหลังได้ครับผมถ่ายอย่างนี้ด้วยนะครับ ว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมพร้อมจัดส่งแล้วครับ